ข่าวด่วนพบมังกรสีชมพูเดินหัวเราะคนเดียวบนทางเท้าใจกลางกรุงโตเกียว ต้นตุลานี้ผมก็ไปญี่ปุ่นไม่แน่นะคุณเอิร์ธคุณเอิร์ธอาจจะเจอคารินกำลังหวดน้ำเก๊กฮวยอยู่ริมถนนก็ได้ ถ้าคุณเอิร์ธเห็นใครก็ตามที่ เอ่อแบบตัวเล็กๆนะคะ ผมยาวๆถือเดินถือป๋องกระป๋องน้ำเก๊กฮวยแล้วหัวเราะแบบนี้นะคะ <laughs> ก็เลยคารินแน่นอน <laughs> ริมถนนเลยเหรอ ทุกคนอย่าลอกเลียนแบบนะคะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ ไม่ดี เราต้องนั่งเป็นที่เป็นทางแล้วก็ดื่มดีๆนะคะ ไม่ดีแล้วทำทำไมครับนั่นสินะคะ ไว้ตายแล้ว ทุกคนอย่าลอกเลียนแบบนะคะ หนูๆทุกคนนะคะเด็กๆและหนูทุกคนไม่เอาไม่ทำตามนะคะ ต้องมีเครื่องดื่มเหมือนกันไม่ใช่ค่ะมีเหมือนในสติกเกอร์เลยนะคะ อีโมจิดื่มชาไม่มีมีแต่ดื่มเบียร์นั่นสินะคะ เออนั่นสินะคะ เออถึงปากจะบอกว่าชอบชาเขียวแต่ทำไมกันนะคะทำไมกันนะ
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
มีแบบหมวกพร้อมหลอดอุ้ย ฮ่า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 